สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวันหยุดลูกอีสานนะครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็พามาเบิ่งงัวงามนะครับพี่น้อง เป็น งัวที่เลี้ยงอยู่ทงอยู่หน้าอยู่คอกนี่ครับผม พามาชมงัวงาม สัดส่วน งามแห้งครับผมพี่น้องนี่ใหญ่ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ครับ งามๆเลยพี่น้อง สูงประมาณ 150นะครับ ใหญ่ หนา หนังหนาใหญ่อายุตัวนี้ประมาณ3 ปีกว่าพี่น้อง3 ปีเศษๆนะครับ พร้อมที่จะสมพันธุ์นะครับผม พร้อมที่จะสมพันธุ์ใหญ่ มาเบิ่งถ่าย ครับพี่น้อง นี่ครับ หางใหญ่เงา ขาใหญ่ดี ลำโตหนาหนังหนานะครับ หน้าผาก โหนกนู่น โหนกใหญ่นะครับผม โหนกใหญ่ครับพี่น้อง ขาหน้า ขาหลังนะครับ ใหญ่เหมาะเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากสมกับติดต่อได้นะครับผม คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวของ หน้าเด้อครับเด้อบ่แม่นงัวผมเองดอกแต่ว่าก็งัวเลี้ยงอยู่หน้านำกันนี่แหละ หน้าเราเลี้ยงนะครับผม สมได้นะครับติดต่อได้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คลิปได้นะครับผม เนี่ยครับ งัวใหญ่อายุ3 ปีเศษๆนะครับพี่น้อง พร้อมที่จะสมพันธุ์ได้นะครับ พอดีตอนนี้หน้าเราบ่อยู่ ขณะเราอยู่ก็สิคุยเรื่องราคาให้นะครับ ว่าผสม เป็นสมแท้ สมแท้อย่างเดียวนะครับสมโต ฟังทั้งพุ่นก็เป็นแม่ลูก ตัวนั้นก็เป็นแม่นะครับผม ตัวน้อยนั่นก็เป็นน้องมัน น้องบักเทิกนี่แหละ น้องมันก็งามสวยสีให้ อ้ายก็สีงามสีให้ครับผม สูงใหญ่นะถ่ายสูง โหนกใหญ่นะครับ ข้อตันหนังหนา ใครอยากได้ลูก ก็ติดต่อได้นะครับผม สมให้ได้นะครับ ราคาค่อยว่ากัน เพราะว่าเจ้าของงัวเพิ่นบ่อยู่ อันนี้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดสนใจ แวะมาสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมสิทยอยตอบคอมเมนต์ให้นะครับผม สุดท้ายนี่ก็ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ พี่น้อง เพื่อเป็นการสั่ง คลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม พาชมงัวงาม งัวใหญ่ บ่สูงแห้งพี่น้องบ่ใหญ่แห้งกับพอดีกลางๆ งามอยู่พอพันธุ์ได้ดี นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ คงจะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากคลิปชมงัวงามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ จะได้คอยติดตาม คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ